ก้าวสู่ปีที่ หก กับโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย ภายใต้แนวคิด ผ้าขาวม้าพาสุข เพื่อเป็นการผลักดันในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าขาวม้าท้องถิ่น สร้างรายได้และพัฒนาอาชีพให้กับชุมชน บริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทยจำกัด ผสานความร่วมมือกับกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ภาคีเครือข่าย สถาบันการศึกษา และภาคเอกชน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการ Creative Young Designers เพื่อส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างชุมชนผู้ผลิตผ้าขาวม้าทอมือ ด้วยการรวมพลังคนรุ่นใหม่ มาร่วมสร้างสรรค์อัตลักษณ์ผ้าขาวม้าทอมือ ให้มีความทันสมัย และพัฒนาด้านการตลาด ช่องทางการจัดจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนต่อไป ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา